สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดกาชานะครับ จากตั๋วฟรีเนาะ จากอีเวนท์ที่ผ่านมาก็เป็นอีเวนต์ของอูตินะ แล้วก็ บวกกับของ PVP เนาะแกนปาร์ตี้ ซึ่งตั๋วฟรีที่จะเปิดในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด17 ใบเนาะ แล้วก็จะมีตั๋วทองทั้งหมด 11 ใบ แล้วก็ตั๋วแดงทั้งหมด 7 ใบ ซึ่งตั๋วแดงเนี่ยผมจะมีLimited Pool ด้วย 1 ใบนะ ซึ่งตัวละครที่อยู่ใน ตัวนี้ก็จะมีตัวที่ เป็นตัวที่ดีอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ผมยัง ไม่มีหลายตัวอยู่นะ ซึ่งตัวที่ยังไม่มีก็จะมีS อาคาอินุนะ ซึ่งตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ก็ แม่งไม่มาสักทีอ่ะ ส่วนที่เหลือที่อยากได้ก็มี คีเอมอนเดนจิโร่เนาะที่ยังไม่มี แฟรงกี้ คิด แล้วก็มีอุตินะ โซโลซันจิ และแต่ที่อยากได้มากที่สุดก็คือจะเป็นชอปเปอร์เนาะ ซึ่งผมไม่มีตัวฟาร์มสายไหมเลย ซึ่งชอปเปอร์ร่างนี้เอาไปจัดทีม PVP ในสายกระดาษจดก็ จะเก่งมากนะครับ เพราะว่ามันจะฮิวอย่างแรง ส่วนแถวบนนี่ที่ผมมีก็จะเป็นอูซบยาซบเนาะ ซึ่งก็มีแล้ว ส่วนเซนโงคุแล้วก็ โคลาซอนรอนะ ก็ยังไม่มี โอเค เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตั๋วทองก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ไปหม่งจนหัวแตกหมดแล้วนะลูฟี่เนี่ย
俺の仲間になれ。
ยังไม่มีหรอ ซึ่ง ตั๋วทองนะ ก็จะมีโอกาสที่จะ กลายเป็นตั๋วแดงด้วย โอเค ต่อไป แม่ง แดงโผล่มาสักอันก็จะเฟี้ยวอยู่นะ แดงโชว์ดิ โอ้โห อะไรเนี่ย ซ้ำกัน2ใบ แต่ตามตรงก็อย่าไปหวังอะไรมากนะครับสำหรับตั๋วฟรีเนาะ เราก็ เปิดขำๆซึ่งบางทีกาชาที่เป็นเพชรเนี่ยก็ <laughs> ยังหวังอะไรมากไม่ได้เลย ขอให้ได้ตัวไม่ซ้ำก็พอละ อีวานคอฟ อ๋อไม่ใช่ ดีอยู่นะ skill โอเค ใบแดงมา เฮ้ย อ๋อตกใจ นึกว่าตัว PVP มาออกในนี้ ดูดีว่ามันจะออกใบแดงให้เรามั้งไหม
焦っても今の俺たちじゃ。
โซโล โซโลซ้ำ2ตัวเลย ตอนเปิด 8.5 ปีไม่เห็นมีโซโลซ้ำอย่างนี้บ้าง แดง ไปเร็วๆเลยดีกว่า เริ่มชักไม่อยากหวังละกับ ตัว4ดาว ดูจาก น่าจะเก่าจัด โอ้โห 356 ลายเส้น artwork แม่งยังเก่าอยู่เลย เปิดมาคือรู้เลยว่าแบบ แม่ง ตัวแบบเพิ่งสร้างเกมใหม่ๆ เกมเพิ่งเปิดที่เล่นใหม่ๆ จินเบย์ร่างไหนเนี่ย เค็มปีเลย ตั๋วทอง อีอ้วน หมดยังนะ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับ ตั๋วทองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตั๋วแดง ผมไม่หวังอะไรมากนะ ขอแค่ ได้ตัวที่ไม่ซ้ำอ่ะ แล้วก็อย่าตัวเก่ามากอ่ะ เอาตัวไม่ซ้ำอ่ะ ตัวเก่าตัวใหม่ก็มา ร่างนี้มียัง
ママに報告。
โอ้โห มีแล้วนี่หว่า สีแดงตัวเก่าเหมือนกัน คาตาคุริ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ในกาชาของบิ๊กมัมใหม่นี่ด้วยนะครับ ต่อเลย เฮ้ย ร่างไหนเนี่ย โอ้ย ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่ละ ไม่ใช่ละ ขอเฟียวๆสักตัวดิวะ รอวาโนะครับ โอเคอยู่อ่ะ ถือว่า เดี๋ยวจะเอาไปอัพใน ทีม PVP นะ สายสีเหลือง ทีมเหลือง โอเค จัดไปชอปเปอร์ โอ้โห แม่งหัวม่วงมาเลย <laughs> ชอปเปอร์ เพื่อน ชอปเปอร์ดิวะ ชอปเปอร์ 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 เฮ้ย
これからお前はその答えを見せてくれるの。
โอ้ชอปเปอร์กูหัวหยิกมาเลย เดี๋ยวเอาเข้าใหม่ก่อน นี่ตัวนี้เกมมึงจำไว้เปิดต้องตัวนี้ ใบสุดท้ายละ ชอปเปอร์ลูก แม่งชอปเปอร์หนวดเฟิร์มเลย
こういう日は悪くは
<laughs> เอ้ย ก็หากันต่อไป 17 ใบนะครับ ซึ่งที่ได้มานี่คือ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคของฟรีนะ อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวดูนะ ว่าเรามี ได้ตัวอะไรมาบ้าง คือ คูซันออกมา2 ตัวเนี่ย
お前ら、
แม่งละล่างเหมือนกันนี่แม่งไม่ใช่ละ
今久しぶりだな。追われる立場に。
อันนี้มีฮอกร่างฮาโลวีนนะ
こいつは消しておくべきだ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เรามาเปิดกันใหม่ ซึ่งเพชรเนี่ยผมจะคิดว่าน่าจะดองไปเปิดตู้ตอนสิ้นปีเลยนะ ซึ่งผมเห็นหลายๆคนก็ กำลังทำอย่างนั้นกันอยู่ บางคนก็แบบดองยาวมาเลยแบบแม่งไม่เปิดอะไรเลยก็คือแบบ นั่นแหละ มีเป็นพันเป็นพันๆอ่ะ ซึ่งบางคนก็แบบ แค่50เม็ดนี่แม่งก็แบบมือสั่นแล้วอะ แต่ก็คืออย่างว่านะ เกมนี้มันก็ความฟินก็คือตรงนี้แหละ แต่คือ สำหรับใครที่อดทนได้แล้วไม่ใช่สายเติมนะ ก็คือ ก็ต้องทำอย่างเงี้ย ก็ดองกันไป ส่วนคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ